เอ้าสวัสดีครับไปไหนมาไหนกัน
ค่ะพอดีหนูไป search ดูในอินเทอร์เน็ตมาค่ะอาจารย์ว่ามันมีชื่อของเมืองสิงหนครนะคะอยากทราบว่าเมืองนี้มันมีความสำคัญกับสงขลายังไงบ้างค่ะ
พูดถึงความเป็นไปเป็นมาของสงขลาเลยนะรุ่งเรืองที่สุดก็คือคาบสมุทรสทิงพระ นะซึ่งมันอยู่ขึ้นไปทางตอนเหนือ ต่อจากนครศรีธรรมราชลงมาพุทธเมื่อก่อนเป็นเกาะแล้วก็พอมันต่อเป็นแหลม ยาวๆมาเนี่ยที่ปลายสุด นะครับมันเป็นปากน้ำที่ทะเลสาบ พอมาถึงในยุคนึงก็น่าจะต้องสร้างกำแพงเมืองเพราะยุคนั้นก็ยังคงมีการรบการสงครามอะไรก็มาตั้งป้อมปราการตั้งอะไรต่างๆขึ้นมา คือที่นี่รวยมากอะคาบสมุทรสทิงพระเนี่ยรวยมาก
ค่ะ
ตรงปากน้ำเนี่ยมันก็มีคนจากอินโดนีเซียจากชวาบอกว่ามาปล้นสะดมอ่ะ มีบางกลุ่มก็มาตั้งเมืองแล้วก็มีบันทึกเรียกว่าเมืองสิงโกลาซึ่งมันก็เพี้ยนมาเป็นสงขลา